มีแก่นในน่าจะมีปูนพอก ปูนพอกยังหลงอยู่หลงเหลืออยู่เนี่ย นี่น่าจะเป็น เป็นยักษ์หรืออะไรนี่แหละ นี่จะเป็นทางเข้า จะเป็นทางเข้า ทางเข้าก็ทำด้วยศิลาแลง นี่เป็นองค์พระนะองค์พระเนี่ยแก่นใน มีแก่นในองค์พระทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ รอยปูนปั้นยังมีอยู่รอยปูนปั้นของช่างสมัยก่อน อันนี้จะเป็น ทางเข้า จะเป็นทางเข้า